ต้องถามผมไหมอะ
โอเคไม่ถามอ่ะ
ไม่ถามใช่ไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับก็บูธ honeylab นะครับ จริงๆแล้วเราก็มาจากบริษัท Honey Corporation นะครับ เราทำเรื่อง IoT Smart Solution ครับ ก็ วันนี้เราสิ่งที่นำมาเสนอก็คือตัว Modbus IO หรือ Cloud IO นะครับของเรานะครับ ซึ่งด้วยตัวนี้เองเนี่ยมันจะมีฟีเจอร์ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่เป็นตัวขยาย I/O ของ Modbus นะครับ แล้วก็เราสามารถใช้งานกับอุปกรณ์ที่เป็นอยู่ในอุตสาหกรรมได้เลยนะครับ
อืม
อย่างเช่นตัวนี้เราก็สามารถสั่งงานนะครับ ในโหมดที่เป็นออฟไลน์เราก็สามารถสั่งงานกับบอร์ดได้เลยนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็น Modbus IO แบบทั่วไปครับ มันจะมีความเจ๋งขึ้นมา นั่นก็คือ อัปเกรดเลเวล1เมื่อเราต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นอกจากที่เป็น Modbus RTU ที่จะสามารถใช้งานผ่าน RS485 ได้แล้ว เราก็ยังสามารถใช้งานผ่าน Modbus TCP ได้อีกด้วยนะครับ และ Data ทั้งสองทางเนี้ยสามารถ sync กันได้ นั่นหมายถึงว่าไม่ว่าเราจะควบคุมผ่านModbus RTU เราก็สามารถควบคุมผ่าน TCP ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็เห็น Data เดียวกันด้วยนะครับ ต่อมา Network นั้นน่ะถ้ามันออนไลน์ ออกอินเทอร์เน็ตได้ มันก็จะเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือว่าเราก็จะมีส่วนของ Cloud Platform ขึ้นมาด้วยครับ ส่วนนี้ก็จะมีแถมให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับ โดยการที่เราสามารถควบคุมนะครับ สั่งงานจากผ่านแพลตฟอร์มได้เลย แล้วก็สถานะก็จะอัปเดตเลยอย่างนี้ จากเดิมที่เรา sync กัน 2 ทางทั้ง RTU ทั้งTCP ใช่ไหมเราก็จะมี cloud ด้วยคราวนี้ sync กัน 3 ทางเลยครับ เราจะสั่งงานเปิดปิดจากตรงนี้ หรือจะเปิดปิดจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ ลับที่สุด เพราะว่ามันเพิ่งเปิดเผยในงานนี้นะครับ
โอ้ดีไง
นี่สำหรับพี่หนึ่งโดยเฉพาะ เรามีฟีเจอร์ใหม่ที่กำลังจะปล่อยให้เร็วๆนี้นะครับ ฟีเจอร์นั้นก็คือ Cloud Rule Engine ครับ
อื ม
Cloud Rule Engine นี้เราสามารถใช้ช่วยในเรื่องของว่าแจ้งเตือนอุปกรณ์ออฟไลน์ได้ หรือว่าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งวิธีการประยุกต์ของเราผมยกตัวอย่างง่ายๆ
อืม
อย่างเช่นว่า ในโรงงานของเราเนี่ยอาจจะมีบางกรณีที่อาจจะบอกว่าเฮ้ยแจ้งเตือนไฟดับได้ไหม แจ้งเตือนเน็ตหลุดอะไรอย่างงี้ได้ไหมเราสามารถประยุกต์จากวิธีการนี้ได้เลย ก็คือเอาอุปกรณ์ตัวเนี้ยไปติดตั้งไว้ในพื้นที่ให้ต่ออินเทอร์เน็ตให้ได้ แล้วหลังจากนั้นเราสามารถเช็คสถานะได้ ไม่ต้องมีแบตเตอรี่ backup ไม่ต้องมีUPS หรืออะไรเลย แค่อุปกรณ์มันออกอินเทอร์เน็ตไปสู่ระบบไม่ได้ มันก็สามารถแจ้งเตือนให้เราได้ครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือการใช้งานระหว่างบอร์ด communication กันซึ่งกันและกัน เหมือนในกรณีนี้ผมสร้างบอกว่าให้บอร์ดตัวที่เป็น 8 in 8 out ของผมเนี่ยนะ ที่ตัว Y0 เนี่ยไม่ว่าสถานะมันจะเป็นอะไรก็ตาม จะให้มัน sync กับตัวบอร์ดที่เป็น 32 IO ที่ขา Y0 ด้วยเหมือนกัน โดยอ้างอิง payload หรือว่าอ้างอิงตามสถานะของบอร์ดก่อนหน้า น่าเรามาลองกันดูครับ สมมติผมสั่ง Y0 ที่ตัวนี้นะครับ สั่ง Y0 ที่ตัวนี้ ผมกดปั๊บ สังเกตดู Y0 นี่ติดด้วย เป็นไง
สุดยอดครับ
อันนี้อาจจะอยู่คนละที่กันก็ได้ อยู่แค่ขอมีอินเทอร์เน็ตที่สามารถสื่อถึงกันได้ก็พอ อาจจะอยู่ในโรงงานเดียวกัน แต่ว่าการเดินสายระยะไกลอาจจะไม่เหมาะ อาจจะเดินสายแบบ 500 เมตร 1 กิโลอย่างเงี้ย โรงงานอาจจะใหญ่หน่อย 2 กิโลอย่างเงี้ย โห เดินสายค่าวาง infrastructure นี่สูงมาก ดังนั้นวิธีนี้ก็จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการวางระบบได้นะครับ ผมลองกด Y1 Y2 Y3 เห็นไหมฮะ ตัวอื่นก็ไม่ได้ทำงานด้วย เพราะว่าเราผูกแค่ตัว Y0 ดังนั้นมันก็เลยจะทำงานแค่ Y0 สมมติผมสั่งปิด เนี่ย อุปกรณ์ก็จะปิดด้วย เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ปิดด้วย ประมาณนี้ครับ ก็จริงๆยังมีของอีกเยอะที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมา ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ หลากหลายช่องทางทั้ง Facebook ส่วนตัวนะครับ สนธยาบุญจันทร์นะครับ หรือจะเป็น Facebook ของบริษัทคือ Honey Corporation นะครับ หรือบริษัท Honey Corporation นะครับ แล้วก็จะมีเนี่ยเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ หรือติดต่องานเบอร์นี้ได้เลยครับ เบอร์นี้ได้เลย เบอร์นี้ได้เลย
โอเคครับ
โอเคครับ ประมาณนี้ครับพี่ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ